มือที่สามมีตังค์หน้าที่การงานดีกว่า เราเป็นแฟนเก่าจะสู้ยังไง คุณแม่ก็เคยตกอยู่ในสภาวะนี้ สิ่งที่คุณแม่ทำคือมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เมื่อก่อนแม่ค่าแรงวันละ300 บาท รับจ้างแต่งหน้าเด็กประถมอ่ะ300 บาท มีรายได้ไม่เกินวันละ500แล้วคราวเนี้ย ผู้ชายนั้นทำคือชมผู้หญิงคนนั้นให้กูฟังทุกวันเลย น้องเขาดีจังเลย น้องเขาเก่งมากเลย น้องเขารวยมากเลย น้องเขาอย่างนั้นอย่างนี้ กูเก็บมาแล้วหนึ่งดอก แม่เก็บมาหนึ่งดอก แล้วแม่ก็มามองหาเลยวิธีการพัฒนาตัวเอง เริ่มจากการขายของออนไลน์ ตอนนั้นก็เริ่มจากการขายของออนไลน์ เริ่มอ่านหนังสือจิตวิทยาความรัก เริ่มพัฒนาตัวเอง พอถึงจุดหนึ่งขายไปขายมา แม่ก็มีฐานะมากยิ่งขึ้นจากการขายของออนไลน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องทำคือมองหาโอกาส แม่ไม่ได้บอกว่าหนูจะต้องมาขายของออนไลน์ แต่แม่จะบอกว่ายุคนี้จริง ๆ เงินหาง่ายนะคะ แค่หนูโด่งดังใน TikTok ทำตัวเองให้โด่งดัง โด่งดังจากการบางคนทำอาหาร เปิดช่องอาหารก็โด่งดังได้ บางคนเปิดช่องกินอาหารก็โด่งดังได้ บางคนเปิดช่องรีวิวสินค้าก็โด่งดังได้ บางคนรับค่านายหน้า รับค่า affiliate ก็โด่งดังแล้วก็ร่ำรวยได้ เพราะฉะนั้นยุคนี้จากที่เราไปแคร์ว่าเฮ้ยผู้ชายไม่รักเอ้ยผู้ชายทิ้ง เรามาแคร์วิธีการหาเงินดีกว่า แล้วสิ่งที่แม่ทำคือ โอเค มึงชมผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมโอเค มึงบอกว่าผู้หญิงคนนั้นรวยใช่ไหม ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาตัวเอง ฝึกเล่น TikTok ฝึกขายของอ่านหนังสือจิตวิทยา เริ่ม take course เรียนเกี่ยวกับความรัก เริ่มหาความรู้มากยิ่งขึ้น เริ่มขายของดีมากยิ่งขึ้น สรุปตอนนี้มีฐานะดีกว่าอีนั่นแล้ว ถามว่าเรากลับไปเอาผู้ชายคนนี้ไหม เราไม่กลับไปเอาค่ะ และเราขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณที่วันนั้นเธอชมผู้หญิงคนอื่นให้ฉันฟัง ขอบคุณที่เธอเลือกผู้หญิงที่รวยกว่าฉันณตอนนั้น มาทำให้ฉันคิดได้ว่าฉันต้องพัฒนาตัวเอง ถีบตัวเองจากจุดที่มันค่าแรงวันละ300ให้ดีมากกว่าเดิม แม่กลับไปขอบคุณเขาค่ะนะคะ